ชาตลาชา ชาชาตลาชา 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 ชาชาตลาชา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ถ้าจะพูดถึงศิลปะวัฒนธรรมในเรื่องเพลงพื้นบ้านนะครับ ของตำบลห้วยแร้ง ซึ่งก็มีชื่อเสียงอยู่เหมือนกันนั่นก็คือเพลงรำพา ซึ่งเพลงรำพานี้เป็นเพลงพื้นบ้านที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้ว แต่วิธีการร้องหรือวิธีการนำเสนอก็จะเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาที่เป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าเพลงรำพาจะร้องในโอกาสพิเศษคือช่วงหลังสงกรานต์แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะขอนำเสนอเกี่ยวกับเพลงพื้นบ้านนั่นคือเพลงรำพา ครับสำหรับเพลงรำพาส่วนใหญ่แล้วก็จะร้องกันในช่วงตั้งแต่หกโมงเย็นถึงหกโมงเช้านะครับ เพราะฉะนั้นการร้องการไปในช่วงกลางคืนเนี่ยก็มีความสำคัญมากนั่นคือต้องเตรียมอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นตะเกียงเป็นใต้นะครับ หรือจะเป็นกระสอบเป็นตะกร้ากระบุงก็ดีนะครับ ที่จะต้องเตรียมไปใส่สัมภาระต่างๆนะครับ พร้อมสำหรับคนร้องแล้วก็ลูกคู่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับต่อไปท่านก็จะรับชม
ชาชาตลาชา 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 ชาตลาชา ชาชาตลาชา
ลูกมานั่งลงยามสงกรานต์แต่ละหนขอเชิญแม่สร้างกุศลเสียนะแม่เศรษฐีเขาหรือว่าแม่มีเงินตั้งให้โอตินยังฝังดินไว้ใต้ทุนจะฝังไว้ใหญ่หนอแม่ยอดบุรุษแม่จงขุดขึ้นมาทำบุญเราท่านเกิดมาก็เปรียบเหมือนศาลาอาศัยเมื่อถึงคราวมรณะประการก็พาเอาตัวไปถึง เมื่อครั้งปีมะโลงเกิดพายุใหญ่ผู้คนก็ตายลงเบาบางครั้นสิ้นชีวาวายน้อย กระดูกกับเนื้อหรือก็เป็นเหยื่อแรงกาก็เพราะว่าสังขาราไม่เที่ยงแท้ให้เล็งทำบุญเถิดหนาคุณ แม่ ให้เล็งทำบุญเถิดหนาคุณแม่ไว้เพื่อเมื่อแก่ลงงานงกชาตินี้ไม่ได้อวยเอาชาติหน้าแม่จงคอยท่าอย่าได้วิตก เดชบุญแม่จะหนุนยกยกแม่ขึ้นเมื่อปลายเอ่ยมือ แต่ละหนขอเชิญแม่สร้างกุศลเถิดนะแม่ จ้า ยามตรุษสงกรานต์แม่จะทำทานนี้หนาแม่อย่าได้ลังเล เป็นเอตกา จิต แม่จะทำเปื้องหรือทำสลึงแม่จงลำพึงคิดตั้งใจเอาไว้ให้มันจะไปนิพพานไม่ผิด แม่ทำบุญกับฉันแม่เอ๋ยอย่าอาจอ่านอ่านเอื้อนข้างนอกไม่มีอัดก็หยิบเงินบาทข้างใน เรือน ลูกขอบใจหนักหนาที่แม่ศรัทธายินดีลูกจะอวยพรก็ขอให้แม่ถาวรนอนในคืนนี้ ให้แม่อยู่ดีกินดีอย่าได้รู้มีรู้ภัยคุณแม่จะสับสร้างในทางกุศลแม่เอ๋ยอย่ารู้จนรู้ยากขอให้แม่มีบริวารมากๆที่มา
ครับนี่ก็เป็นอีกบ้านหนึ่งนะครับที่ทีมงานร้องเพลงพาของเรา จะเดินทางเข้าไปเพื่อรับบุญนะครับแล้วก็ จะได้ดูว่าวิธีการที่เขาทำหรือว่าที่จะร้องต่อไปนั้นเป็นอย่างไรนะฮะก็ทีมงานของเราก็จะได้เดินเข้าไปเลยนะครับ นี่ก็คือเวลาเจ้าของบ้านได้ยินเสียงลูกคู่ซึ่งร้องมาแต่ไกลนะครับพอได้ยินเสียงแล้ว ก็จะเตรียมของนะครับซึ่งจะเอามาทำบุญกับทีมงาน ร้องเพลงรำพาในวันนี้นะครับซึ่งก็ได้ไปถึงที่หน้าบ้านแล้วนะครับ
แม่จะทำด้วยน้ำอ้อยหรือน้ำตาลจะเป็นข้าวสารฟักแฟงของสดหรือของแห้งลูกก็ไม่ได้ ว่า หรือแม่จะจัดธนบัตรในหีบใบละห้าหรือใบละสิบแม่ก็หยิบเอาออก มา แม่ทำบุญเสียให้พร้อมทั้งหัวหอมหัวกระเทียมแม่ตาเตรียมแล้วก็ออกมาสาดเออทา เมื่อยามกุดสงกรานต์แต่ละวันเมื่อยามสงกรานต์แต่ละหนขอเชิญแม่สร้างกุศลเถิดนะแม่เศรษฐี โอ้แม่เศรษฐีเรือนนี้แกทำบุญกับลูกแล้วยังเหลือแม่เศรษฐีเรือนไกลโอ้แม่หัวบันได แก้ว ชักชวนให้คุณแม่ทำทานเถิดนะแม่จ้า ลูกไม่ได้ลำพาเอาไปใส่กระเป๋าลูกจะนำไปเข้ายังวัด ว่า นานๆจะมีสงกรานต์สักทีปีจะมีสักหนขอเชิญแม่สร้างกุศลเถิดนะแม่จ้า แม่จะทำด้วยน้ำอ้อยหรือน้ำตาลจะเป็นข้าวสารฟักแฟงของสดหรือของแห้งลูกก็ไม่ได้ ว่า หรือแม่จะจัดธนบัตรในหีบใบละห้าหรือใบละสิบแม่ก็หยิบเอาออกเออมา เมื่อยามกุดแต่ละวันเมื่อยามต้องการแต่ละหนขอเชิญแม่สร้างกุศลเถิดนะแม่ จ้า ตาลูกขอลาไปก่อนขอให้สวัสดีมีใจเหมือนดังลูกให้พร ขอเชิญแม่เอาขันพระสาครมารับเอาพรลูกนี้ไว้ลูกให้พรแม่ป่าและลูกขอลาแม่ไป
ลูกให้พรแม่ป่าและลูกขอลาแม่ไป
เออ ลูกให้พร
แม่ป่าและลูกขอลา แม่ไป
ชาตลชา
เอชา ชา
ชาชาตลชา
เอชา ชา ชาตลชาเอชา ชา ชาตลชาเอชา ชา
ชาชาตลชา
เอชา เอชา
ครับนี่ก็ใกล้เที่ยงคืนแล้วนะครับ ก็เราก็ยังมาบ้านอีกหลังหนึ่งซึ่งเป็นบ้านที่เก่าแก่ที่สุดในตำบลห้วยแร้งนะครับซึ่งมีอายุเป็นร้อยปี ครับบ้านแห่งนี้ก็ยังสืบสานวัฒนธรรมในการทำบุญร่วมกับคณะร้องเพลงพาของเรามาโดยตลอดนะครับ วันนี้เรามาที่นี่เพื่อจะมา นำเสนอให้ท่านรู้ว่าวัฒนธรรมที่เก่าแก่อย่างนี้บ้านแห่งนี้ก็ยังสืบทอดกันต่อไปครับ
นา ลูกมาทางนี้ด้วยใจลูกปีดามากมายหลายหน้าก็พอชวนกันมานำพา ด้วยทางวัดคลองขุด ก็ยังชำรุดอยู่คิดจะดัดแปลงแต่งให้หลูก็ยังขาดเงิน ตรา ยังขาดเงินตรา ที่จะมาใช้ในการก่อสร้างรวบรวมสิ่งของต่างๆที่จะจัดซื้อมา ขอเชิญแม่ร่วมทำบุญเถิดทีละเล็กละเตรียมลูกก็ขอรับโมท นา ดูแต่ฉัดจะทันก่อนเป็นช้างป่าก็ยังให้มาสู่ ดอน ถึงจะสิ้นชีวา ยังให้ตาพรานเลื่อยงาออกเป็นท่อน ท่อน ครั้นเกิดชาติใหม่ หรือก็ได้ดีวิเศษท่านยังได้เกิดเป็นพระเวสสัน ดร ท่านเกิดเป็นพระเวสสันดรก็ยังให้ทานไม่เคยหยุด หย่อน แม่ลูกลูกและเมียที่รักฝังในจิตท่านก็ยังคิดให้ทานเป็นอุทาหรณ์ ครั้นสิ้นชีวิต สุดประเสริฐพระท่านก็เกิดอีกครั้งท่านยังได้เกิดเป็นยอดมนุษย์บุตรกษัตริย์ได้ตัดคำสั่ง สอน แม้แต่บัลลังก์ก็
มากันทั้งคืนนะครับก็ใกล้จะสว่างแล้วซึ่งก็เป็นบ้านหลังสุดท้ายแล้วนะครับ หลังจากนี้เราก็จะนำสิ่งของที่ชาวบ้านได้ร่วมกันทำบุญนะครับไปที่วัดเพื่อที่จะไปร่วมทำบุญในตรุษสงกรานต์นะครับซึ่งทางราชการเรียกว่าก่อพระเจดีย์ทรายหลังจากนั้น เราก็จะเอานำสิ่งของเหล่านี้ไปที่วัดนะครับ
ก่อน ลูกมากราบกรานวันทาด้วยใจลูกศรัทธา พร เหมือนหนึ่งบิดามารดอนคุณแม่ที่เลือนในนี้
เอชาชะ
ด้วยใจจิตลูกคิดตั้งจึงชวนกันมาล้างให้พา
เอชาชะ
ด้วยใจจิตลูกคิดศรัทธาลูกเคยนำพากันอยู่ทุก ปี
เอชาชะ
เป็นการกุศลขอเชิญแม่ศรัทธาสกลละเฟืองภัย
เอชาชะ
ลูกมาเที่ยวเป่าเที่ยวร้องเปรียบเหมือนหนึ่งหนึ่งลูกเอาทองเขามา ให้
เอชาชะ
โอ้ไม่เจ้าพระคุณจงรับเอาบุญของลูกไว้
เอชาชะ
ยามตรุษแต่ละวันยามสงกรานต์แต่ละหนเชิญแม่สับสางไว้ในทางกุศลเถอะนะไม่เสียทิ้ง
เอชาชะ
ยามตรุษสงกรานต์แม่จะทำทานนี้นาคุณแม่อย่าได้ลังเลเป็นเอตกางจิต
เอชาชะ
แม่จะทำเฟืองหรือว่าทำสลึงแม่จงลำพึงคิดจงตั้งใจเอาไว้ให้มันจะไปนิพพานไม่ผิด
เอชาชะ
เราท่านเกิดมาเปรียบเหมือนศาลาอาศัยเมื่อจะถึงคราวมรณะพระการก็พาตัว ไป
เอชาชะ